ก็วันนี้มาถ่ายเจ้า NKF 1212 อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นครั้งที่ 2 ก็วันนี้มีการรื้อกระจกด้านหน้าออกนะฮะ แล้วก็รื้อสายไฟนะครับ บริเวณห้องช่างเครื่องแล้วก็ห้องพขรนะครับ เนี่ย ด้านหลังก็จะมีการรื้อห้องน้ำออกนะครับ ด้านนี้ก็มีการรื้อออกแล้วนะฮะ มีการรื้อแผงควบคุมนะฮะ เป็นพวกสายไฟพวกตู้ควบคุมออกนะครับ ส่วน อันนั้นน่าจะเป็นสาย jumper นะครับ ตัวใหม่ นี่ฮะ ก็มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ เป็นครั้งที่ 2 ของ NKF 1212 นะฮะ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเจ้า NKF 1212 จะกลับมาวิ่งบนรางนะฮะ แล้วก็เป็นคันนำอีกครั้งนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องของสีนะฮะ ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเป็นสีเดิมหรือว่าเป็น สีฟ้านะครับ เหมือน TSN นะฮะ ก็เดี๋ยวรอ ติดตามกันอีกครั้งนะครับ ว่าจะเป็นสีไหน แต่ที่แน่ๆเป็นคันนำแน่นอนครับ เพราะว่าจากการที่สอบถามช่างนะฮะก็ได้คำตอบว่า ปรับปรุงทุกส่วนนะครับ